รีวิวไม้ประดับประเภทไม้ดอกที่ให้ความสวยงาม และดูสบายตา อันเนี้ยเราเรียกว่าสำหรับเรานะ เรียกว่าต้นหลิว คนอื่นเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เป็นไม้ดอกที่สวยงาม แล้วก็เกิดขึ้นง่าย ขนาดเอาไปทิ้งๆในธรรมชาติยังเกิดเลยนะ อุ๊ย นี่ก็มีสีสันที่สวยงาม ไม้ดอกบางประเภท มีสีสันสวยงาม แต่ต้นนี้คือจะเตี้ยแล้วก็เลื้อยไปกับพื้นเลย บางประเภทก็นู่น มีลำต้น ที่โดดเด่น แล้วก็มีดอกที่สวยงามจริงๆ วันนี้ก็จะรีวิวไม้ประดับแบบประเภทไม้ดอก แบบผสมผสานนะ คือจะเป็นไม้ดอกด้วย ไม้ดอกที่มีสีสันด้วย และก็ดอกหญ้าด้วย บางครั้งบางสวนน่ะ เขาไม่สามารถจัดที่เป็นไม้ดอกได้ทั้งหมด เขาก็จะปลูกแบบผสมผสานกัน แบบเนี้ยจะเป็นไม้ดอกที่มีต้นเตี้ยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ดอกที่มีลำต้นค่อนข้างจะสูง สูงประมาณนี้ และเวลาเขาปลูกเขาก็จะปลูกล้อมรอบด้วยไม้ประดับที่เป็นไม้ใบ เพื่อให้ทำ เพื่อส่งเสริมให้ไม้ดอกมีความสวยงามขึ้น นี่ก็เป็นไม้ประดับ แล้วเขาก็จะผสมผสานไปด้วยแบบไม้ที่อยู่ในน้ำได้เป็นไม้เป็นดอกบัว ก็จะสวยงาม มีทั้งบัวตูมบัวบาน เนี่ย อย่างไม้ประดับประเภทนั้นที่อยู่ในน้ำได้เขาก็จะปลูกผสมไว้กับดอกบัว นี่ก็เหมือนกัน นี่น่าจะเป็นตระกูลเฟิร์น นี่จริงๆแล้วก็เป็นไม้ประดับ สามารถไปปลูกเลี้ยงในกระถางได้ นี่ก็เหมือนกัน สามารถปลูกเลี้ยงในกระถางได้ หรือจะเอามาปลูกในแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ตรงนั้นเป็นผัก จำชื่อไม่ได้ ส่วนไม้ประดับต้นนี้คือจะไม่มีใบเลยนะ มีแต่ลำต้น แต่เป็นต้นนิ่มๆ เนี่ย แล้วนู่นก็อีกต้นหนึ่ง เขาเรียกว่าถ้าเวลาปลูกไม้ประดับประเภทไม้ดอกอ่ะ ต้องปลูกแซมผสมผสานด้วย เอ่อ ประเภทไม้ใบด้วย อย่างเงี้ย ต้นเตย ต้นเตยโดยปกติแล้วจะชอบน้ำ นี่เขาก็มาปลูกรวมกับ อ่า บ่อบัว นี่ นี่ก็เป็นไม้ประดับ แต่เป็นประเภทไม้ป่านะ เนี่ย ดอกสวยงามเชียว ไม้ประดับประเภทที่เราถ่ายให้ดูทั้งหมดเนี่ยคือ เอ่อ เป็นไม้ประดับที่แข็งแกร่งและสามารถ รดน้ำไม่ ไม่ถึงก็สามารถอยู่ได้ แล้วที่ขาดไม่ได้ ต้องมีการผสมผสานด้วยก้อนหิน ถ้ามีก้อนหินผสมผสานแบบนี้ ก็จะทำให้ บริเวณสถานที่ที่เราตกแต่งไม้ประดับไว้ จะมีความสวยงามมากขึ้น ไม้ประดับก็มีหลากหลายสีหลากหลายแบบเนี่ย อันนี้ประเภทไม้ดอกที่เราเองไม่รู้จักชื่อนะ ไม่ได้เอ่อ รู้จักชื่อทั้งหมด ส่วนมากก็จะรู้จักแต่ไม้ดอกที่เป็นขั้นพื้นฐาน นี่ผสมกับต้นหญ้านะ แล้วก็ไม้ดอกด้วย ก็สวย นี่ก็เป็นไม้ประดับ ก็คือตกแต่งผสมผสานกันไป บางต้นแทบไม่ออกดอกเลย อย่างต้นเนี้ยมีแค่ดอกเดียว อย่าง อย่างเนี้ยจะเป็นต้นหญ้านะ ดอกหญ้า แต่ก็สวยพอผสมผสานกันไป เนี่ย อันนี้ก็คือดอกหญ้า สวยมากเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราปลูกผสมกันแล้วอ่ะ นี่ช่วงแล้งมากๆนะที่เขาปลูกไว้ แต่ก็คือยัง ยังเติบโตได้ เนี่ย หาใช่ว่าไม่สวยสวยนะ ถึงจะเป็นไม้ดอกที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่คงทนถาวร ปลูกสักพักเดียว ก็วาย แต่ถึงอย่างไร เวลาตกแต่งประดับประดาไว้กับสถานที่ต่างๆ ก็จะให้ความสวยงาม โดยเฉพาะประดับหิน คือไว้สำหรับนั่งเล่นหรืออะไรประมาณนี้จะยิ่งให้ความสวยงาม อย่างเช่นต้นนี้จะเป็นต้นกล้วยไม้ก็เป็นประเภทไม้ดอกเหมือนกัน แต่ ที่ผ่านมาแล้งมาก เขาก็เลยไม่ออกดอก นี่เป็นกล้วยไม้ป่า นี่เขาปลูกไว้กับตอนะ เนี่ย นี่คือต้นตอที่ตอไม้ที่ตายแล้ว แล้วเขาก็เอาไม้ประดับ เป็นประเภทไม้ดอกคือมาเกาะไว้ ให้ความสวยงามเป็นพิเศษจริงๆ และยิ่งจะมีแบบที่พักอะไรอย่างเงี้ย แล้วปลูกไม้ประดับไว้ใกล้ๆ ไม้ดอกไว้ใกล้ๆ จะให้ความสวยงาม เพลิดเพลินตามาก แม้กระทั่งดอกหญ้า เล็กๆน้อยๆก็ให้ความสวยงาม ดอกสีขาวที่เรามองเห็นน่ะ เป็นดอก อ่า ไม่ใช่ดอกไม้ เป็นดอกที่เกิดจากต้นเครือที่เป็นเครือ อ่า เนี่ย เครือของหญ้าอะไรประมาณ และตรงนี้ก็เป็นได้ทั้งไม้ดอกและไม้ประดับด้วย เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องเวลาแล้งเขาก็จะเหลือแต่ลำต้นนะ แล้งมากๆก็จะ ก็จะหมดไปเลย ตายไปเลย แต่พอฝนนิดหน่อย หนาวนิดหน่อย เขาก็จะขึ้นมาใหม่ แล้วขึ้นมาแบบเติบโตมาแล้วสวยเหมือนเดิมด้วย ประมาณนี้เลย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่